สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายธรสิพาพี่น้องมานึ่งข้าวเหนียวไก่น้อย สปป.ลาว พันธุ์สีทองเนาะค่ะเนาะ ว่ามีความเหนียว ความนุ่ม ความหอมส่ำใดค่ะพี่น้อง นี่ก็คือที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นติ๊บข้าวเหนียวไก่น้อยเนาะค่ะเนาะ ข้าวใหม่ค่ะพี่น้อง ดูความหอม ความหอมก็สิมีความหอม ความอ่อนส่ำใดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายธรสิมาบายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่คืออยู่ในติ๊บค่ะพี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องเห็นชัดบ่ค่ะ อาจสิอันนี้บ่ทันได้ เดี๋ยวยายธรสิมาจกให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าข้าวอ่อนส่ำใดค่ะพี่น้อง เห็นไหม เบิ่งความนุ่มของเพิ่นค่ะพี่น้อง โฟกัสบ่ค่ะ เป็นข้าว เห็นบ่ บ่แม่นข้าวแข็งเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นข้าวแข็งเด้อ ข้าวอ่อนนุ่มเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง ความนุ่มของเขา เดี๋ยวยายธรสิถ่ายกลับกล้องลงไปถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าข้าวเหนียวนุ่มส่ำใดค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน ยายธรชิมก่อน แซ่บไหมพี่น้อง นุ่มมาก นุ่มอีหลี ความหอมนี่สิบ่ปานใดเด้อค่ะพี่น้อง คืออาจสิเป็นนำขี้ดินประเทศไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ ความหอมบ่คือตอนยายธรไปกินอยู่ สปป.ลาวค่ะพี่น้อง ไปกินอยู่ สปป.ลาวนี่แบบว่ามันหอม มันหอม มันอ่อนแบบแซ่บจนติดใจนะคะพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้ไปได้ปลูกกินเองแล้ว ความอ่อนนี่บ่แพ้เลยค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินข้าวแซ่บเด้อค่ะเด้อ ลองเอาพันธุ์นี้ไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง เอาพันธุ์นี้ไปเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวเฮาจะกลับกล้องไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นึ่งแล้วเฮาเทออกจากหวดใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งตอนเฮามาส่ายค่ะพี่น้อง เห็นไหม ความนุ่มความอายขึ้นฮวนๆเนาะค่ะเนาะ กระทะความหอมใส่ดังจักหน้อยจังซี้แหมค่ะพี่น้อง นี่เนี่ย เบิ่งความอ่อนความนุ่มเขาเด้อค่ะ เป็นข้าวเม็ดน้อยเนาะค่ะเนาะ เม็ดน้อยที่มันแปลกใหม่ค่ะพี่น้อง อยากให้ทุกคนได้กินจ้ะ ค่ะพี่น้อง อาจสิมันยังเช้าอยู่เด้อค่ะ สิเป็นสีมืดๆเบิ่ง ค่ะพี่น้องเห็นบ่ ความเหนียวความนุ่มของเขา บ่แม่นข้าวแข็งเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวอ่อนนุ่ม กินแล้วเพลินเห็นไหม ยายธรกินอีกก่อน <laughs> แซ่บดี อ่อนคักค่ะพี่น้องนี่ <laughs> มีหัวแกบปิดมานำจักหน่อย มันแซ่บดีไหมพี่น้อง อันนี้ถือว่าข้าวเมืองนอกเด้อค่ะ ข้าวเหนียว สปป.ลาวเนาะค่ะเนาะ มาอยู่ประเทศไทยอยากกินกะปลูกกินเอาค่ะพี่น้อง โลนึงน่ะ ดำได้ตั้งสองงานกว่าพุ้นเด้ ยายธรว่า คันอยากกินข้าวแซ่บลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ไม่สงวนลิขสิทธิ์จ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า